สวัสดีครับ บรรยากาศช่วงบ่ายสามบ่ายสี่โมงนะครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ปลายฝนต้นหนาวนะครับผม ก็จะพามาเดินชมสวนนะครับ พื้นที่ประมาณหนึ่งไร่นะครับ สวนของผมเองนะครับ ก็วันนี้จะมาพามาดูทุเรียนนะครับ ปลูกไว้ได้ประมาณสักประมาณเดือนหนึ่งนะครับ เนี่ยครับ กะว่าจะปลูกแบบอินทรีย์นะครับ เพิ่งลงมา ก็คืออยู่ในช่วงทดลองปลูกนะครับ อาจจะไม่สวยนะครับ แต่ก็ขออย่างเดียวครับ ขอให้รอดครับ ตรงนี้นะครับ ในช่วงทดลองนะครับ ก็จะเดินดูเรื่อยๆนะครับ ปัญหาของที่นี่ก็คือดินมันจะแข็งนะครับ ค่อนข้างที่จะแข็งนะครับ นะครับ แมลงก็เยอะนะครับ รกครับยังไม่ได้ตัดหญ้านะครับ ช่วงนี้ฝนตก เดี๋ยวรอตัดทีเดียว นะครับ นี่นะครับ ทุเรียนอีสานนะครับ ทุเรียนดินทรายนะครับ นี่ ประมาณนี้นะครับ สวนเล็กๆนะครับ สวนเล็กๆ ปลูกเผื่อ จะ ได้กินนะครับ เผื่อได้กิน <laughs> บรรยากาศหนาวมากนะครับ อากาศเย็นๆนะครับ ฝนก็ตก ให้ดูนะครับ ก็มีข้างหลังบ้าน ข้างหลังบ้านก็มีนะครับ อยู่ทางนู้นนะครับ เดี๋ยวพาไปดูนะครับ ก็เลี้ยงแหนแดงด้วยนะครับ ผมจะมีเพจ จะมีช่อง YouTube อยู่สองช่องนะครับ ก็จะมีช่องเนี่ย อ่า อ่า YouTube มีช่องเดียว <laughs> เป็นช่องของแหนแดงนะครับ เพราะว่าผมเลี้ยงแหนแดงด้วยนะครับ แล้วก็ อ่า ส่วนเพจนะครับ Facebook นะครับ ผมจะมีสองเพจนะครับ นะครับ อันนี้ก็ ไม่ค่อยสวยนะครับ มีแมลงมากินใบนะครับ กินมันจะชอบมากินตอนกลางคืนนะครับ ตอนที่ เนี่ยครับ น่าจะน้ำน่าจะขัง ก็น่าจะได้นับน้ำ <laughs> ได้รับน้ำเยอะนะครับ มันถึงใบออกจะเหลืองๆนะครับ นี่ครับ นะครับ ต้นเขาไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ นะครับ ต้นเล็กๆนะครับ แต่ก็ลองดูครับ ลองลองดู ลองปลูกดูว่าถ้าเขารอดก็โอเค ถือว่าโชคดีของเรานะครับ หน้าฝนก็ จะเขียวๆหน่อย แต่ปัญหาก็คือหน้าแล้งนะครับ จะดูแลยังไง แล้วก็มีอีกสองต้นอยู่ตรงนู้นนะครับ พาชมสวนนะครับว่าผมทำอะไรบ้างนะครับ ตอนนี้ก็ ไม่ได้ทำงานประจำแล้วนะครับ ลาออกตั้งแต่ช่วงมีนาเมษาแล้วนะครับ กลับมาอยู่บ้านนะครับ ก็เลย อยากจะทำคลิปนะครับ ให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ ว่าพื้นที่ประมาณไร่นึงเนี่ย มันจะทำอะไรได้บ้างนะครับ เกี่ยวกับการเกษตรนะครับผม ก็ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับ เนี่ยครับ ฝากติดตามด้วยนะครับผม หรือว่ามีคำแนะนำอะไรนะครับ ก็สามารถ คอมเมนต์ได้นะครับ ว่าควรจะดูแลอะไรยังไงนะครับ เกี่ยวกับทุเรียนนะครับ เนี่ยก็ ก็จะปลูกกล้วยปลูกอะไรไปด้วยนะครับ แซมไปเรื่อยนะครับ ข้าวโพดนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นกล้วยนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายกล้วยอีกวันหลังนะครับ จะพาไปดู ต้นกล้วยนะครับ เนี่ยบอลแดงนะครับ โอเคครับผม